สวัสดีครับวันนี้เรามาชม Ford Fiesta กันนะครับผม ตัวนี้ครับสวยๆงามนะครับไฟก็สวยนะครับไฟหน้าครับผม นี่ครับ สวยๆเลย เพิ่งมานะครับคันนี้ นี่ขนาดยังไม่ได้ล้างเลยครับยังสวยขนาดนี้ ถ้าล้างก็สวยขนาดไหนครับ มีตำหนิกันชนท้ายนิดหน่อยนะครับ แค่นั้นเอง นี่ครับภายใน ภายในเบาะกำมะหยี่นะครับผมสะอาดสะอ้านนะครับ นี่เลย กระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับปรับข้างไฟฟ้านะครับ พวงมาลัย power นะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับเกียร์ออโต้นะครับผม แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผมร้องเองครับผมเพราะยังไม่ใส่แผ่นนะครับ นี่ครับชมคลิปสตาร์ทเครื่องกันครับ เลขไมล์นะครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันสองสามร้อยสี่สิบสามกิโลนะครับ นี่ ทีเดียวติดนะครับ ไม่มีไฟอะไรโชว์นะครับมีแต่ประตูยังไม่ปิดครับผม นี่ครับแอร์เย็นๆเลยครับช่ำๆนี่ ชมห้องเครื่องกันครับ ภาษีนะครับหกแปด นี่เลย อ่า ชมเครื่องกันครับ เครื่องนิ่งๆเลยครับ เครื่องติดแล้วนะครับนิ่งๆเลยครับผม สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับบิ๊กซีนาดีอุดรธานีนะครับ ร้านสอเจริญยนต์นะครับสวัสดีครับ